สวัสดีจ้ากลับมาทักทายกับแม่แสบอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้แสบจะมาทำเมนู ผัดกะเพราปลาแซลมอนทอดกรอบนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นเศษปลาแซลมอนนะจ๊ะ หรือว่าเป็นช่วงท้องเนาะแสบตัดนะจ๊ะ และตอนนี้นำมาหมักแสบใส่เป็นผงรสดีนะจ๊ะ ตามด้วยผงแป้งทอดกรอบจ้า ตอนนี้ก็ขยำขยำเลยนะจ๊ะ ให้เนื้อแป้งของเราเข้ากันกับเนื้อปลานะจ๊ะ จะได้ตามนี้เลยผงแป้งทอดกรอบนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเนื้อปลาของเราเปียกน้ำอยู่แล้ว เพราะแสบนำไปล้างมานะจ๊ะ ก็จะได้ตามนี้เลยจ้า หลังจากนั้นนะจ๊ะ คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแสบก็จะนำลงมาทอดได้เลยจ้า ทำไมแสบถึงทอดก่อน เพราะว่าถ้าเรานำเนื้อปลาที่ยังไม่ได้คลุกแป้งไปผัดกะเพรานะจ๊ะ จะทำให้เนื้อปลาเละมากเลยนะจ๊ะ และจะทำให้เมนูอาหารของเราไม่น่าทานเลยจ้า แสบก็เลยนำมาคลุกแป้งนะจ๊ะ แล้วจะได้เป็นแบบนี้เลยจ้า สีสันน่ารับประทาน และเวลาที่เรานำไปผัด เนื้อปลาจะไม่เละนะจ๊ะทุกคน นี่ เพราะว่าแสบเคยลองแล้วแบบไม่คลุกแป้ง เละไม่เป็นท่าเลยจ้า ตอนนี้ขั้นตอนการผัดนะจ๊ะ ก็ง่ายๆตามสไตล์แม่แสบเลยจ้า แสบจะใส่เป็นน้ำมันนะจ๊ะ ลงไปเล็กน้อย ตามด้วยพริกผัดอเนกประสงค์นะจ๊ะ ที่แสบทำใช้เองที่ร้านนะจ๊ะ หรือว่าง่ายๆเลยก็เป็นพริกกระเทียมทั่วๆไปนะจ๊ะ ที่เราใช้ทำผัดกะเพรานะจ๊ะ และตอนนี้แสบจะใส่เป็นน้ำซอสผัดอเนกประสงค์เช่นกันนะจ๊ะ แสบก็ทำใช้ที่ร้านอีกเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าสะดวกรวดเร็วนะจ๊ะในการทำอาหาร ขั้นตอนนี้แสบก็จะใส่เป็นพริกชี้ฟ้านะจ๊ะ ลงไปเลย ตามด้วยปลานะจ๊ะ ที่แสบทอดกรอบๆนะจ๊ะ ลงไปคลุกเคล้าได้เลยจ้า สำหรับผัดนี้นะจ๊ะ แสบจะผัดแบบแห้งๆเลยนะจ๊ะทุกคน และรสชาติทุกคนก็สามารถชิมได้ตามต้องการเลยนะจ๊ะ ใครชอบรสไหนก็จัดไปเลยจ้า ใส่กะเพราลงไปคลุกเคล้าเลยนะจ๊ะ อืม ทุกคนน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ เมนูนี้ แสบอยากให้ทุกคนลองทำทานนะจ๊ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะจ๊ะ ที่แสบทำทานเองที่ร้านนะจ๊ะ ทำให้เพื่อนๆที่ทำงานได้ทานนะจ๊ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วยั่วๆเลยจ้า ตักข้าวสวยร้อนๆรอแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ตักเนื้อปลาที่เราผัดลงไปราดบนข้าวเลยนะจ๊ะทุกคน นึกภาพตามเลยใช่ไหมจ๊ะ นี่ แสบก็จะได้เป็นเมนูอาหารที่ทำกินเองนะจ๊ะ ตอนนี้แสบก็นำเมนูนี้มาเสนอและบอกต่อทุกคนนะจ๊ะ แสบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และถูกใจทุกคนนะจ๊ะ ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะจ๊ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะ เมนูหน้าหรือว่าเคล็ดลับอะไรดีๆ สวัสดีจ้า